เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC MOBILE กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะได้เวลาตำแหน่ง CB หรือว่ากองหลังกำแพงเหล็กของเราแล้วนะฮะ top 10 อันดับ CB ที่เก่งที่สุดประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมนะก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูกสามารถไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราได้ทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะฮะหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาทประหยัดไป 750 ถึง 1,000 บาทเลยนะครับผมส่วน Star Pass 700 กว่าบาทเหลือเพียง645 บาทเท่านั้นนะครับผมใครสนใจอยากจะไปอุดหนุนก็สามารถไปอุดหนุนได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะจากอันดับที่1นะครับผมนะเวอร์จิล ฟานไดตัวนี้ ยังคงเป็นตัวที่แบบว่า AI โคตรฉลาดโคตรแน่นโคตรโหดนะครับผมตัวนี้นี่คือถ้าเกิดว่าใครมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันหรอกนะครับผมนะฝีเท้า 92 นะครับผมนะการเลี้ยงบอล 87 การตั้งรับ 102 สภาพร่างกาย 102 ส่วนสูงเนี่ยคือแบบโอ้โหสูงยาวเข่าดีนะฮะ193 น้ำหนัก 92 นะฮะตัวนี้ถือว่าแน่นโคตรๆคุณสมบัติพิเศษก็มีคึงบอลนะครับผมก็เป็น โยกหลอกซ้ายขวาอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมแล้วก็ มีความเป็นผู้นำเนาะรวมไปถึงส่งลูกไกลดีแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนะครับผมการที่กองหลังมี skill ความเป็นผู้นำเนี่ยก็คือจะสามารถสั่งการนะครับผม ในพื้นที่ของตัวเองอะบริเวณที่ตัวเองยืนอยู่อะได้ดีนะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องนะฮะสำหรับฟานไดก็ไม่มีอะไรพูดถึงเยอะนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยแน่นที่สุดในเกมแล้วแหละสำหรับผมนะก็เลยยกให้เป็นอันดับที่1นะฮะสำหรับเวอร์จิลฟานไดนะครับ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่2นะยกให้เป็นทางด้านของเปาโลมาดินี่นะครับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นชีวิตจริงอ่ะผมชอบเปาโลมาดินี่มากกว่านะครับผมนะเพราะว่านักเตะหลายๆคนก็ยังยอมรับเลยว่าผ่านยากมากสำหรับเปาโลบาดินี่นะครับผมแต่ว่าในเกมเนาะด้วยส่วนสูง 186 เนี่ยก็เลยเป็นรองฟานไดนะครับผมสำหรับ ในตัวเกมเนาะฝีเท้า 94 นะครับผมการเลี้ยงบอล 87 การตั้งรับเนี่ย106 เลยนะครับผมสภาพร่างกาย 94 ส่วนสูง 186 เท้าที่ถนัด 45 นะครับผมคุณสมบัติพิเศษก็มีคึงบอลนะครับผมมี skill tackle แล้วก็เล่นเพื่อทีมเนาะตัวนี้ยืนคู่กับฟานไดผมบอกเลยโอ้โหโคตรแข็งแข็งสุดๆแล้วแหละนะครับผมนะสำหรับเปาโลมาดินี่เพราะว่ามันยืนคู่กับตัวไหนแม่งก็เก่งหมดเลยอะสำหรับเปาโลมาดินี่นะเพราะว่าเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเข้าสกัดได้ดีแล้วก็เข้าสกัดได้แม่นเป็นตัวที่มีความก้าวร้าวเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยสำหรับผมนะเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามอ่ะเวลามันเลี้ยงบอลมาใช่ไหมตัวอื่นอ่ะเขาจะแบบชะลอชะลอดูก่อน แล้วก็ค่อยเข้าไปชาร์จนะครับผมแต่เปาโลบาดินี่เนี่ยคือพอลูกบอลมันเลี้ยงเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือมันเข้า tackle เลยนะครับผมแล้วก็ได้บอลด้วย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะฮะของเปาโลบาดินี่เนาะสำหรับ 2 ตัวนี้ผมก็ยกให้เป็นอันดับที่2นะสำหรับมัลดินี่ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่3นะฮะยกให้เป็นทางด้านของโลลองบองนะฮะโลลองบองล่างนี้ผมบอกเลยโหดมากนะฮะ speed ต้นก็เยอะนะฝีเท้าเนี่ยเริ่มเข้ามา 95 เลยนะครับผมการยิงก็ดีส่งบอลก็ดีนะการเลี้ยงบอล 89 การตั้งรับ 103 สภาพร่างกาย 96 นะส่วนสูง 192 นะครับผมโลลองบองนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จิ้มบอลแม่นมากนะครับผมเป็นตัวที่เข้า tackle ได้ดีนะฮะแต่อย่าเอาไปคู่กับทางด้านของตัวที่เข้าบอลได้ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเข้าหวดปุ๊บเนี่ย ฝั่งตรงข้ามถ้ามันหลุดได้นี่คือมันหลุดยาวเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหาตัวที่มันประคองไว้สักตัวหนึ่งเนี่ยผมว่าโอเคนะครับผมนะโลลองบองก็นั่นแหละครับผมลูกกลางอากาศคือหายห่วงนะฮะคุณสมบัติพิเศษก็คือมีคึงบอลกับเล่นเพื่อทีมเนาะ ประมาณนี้นะฮะใครที่ยังไม่มีงบนะครับผมก็สามารถไปซื้อพวกโลลองบองการ์ดทองก่อนก็ได้เพราะว่าบองการ์ดทองตอนนี้ราคาร่วงเยอะมากนะครับผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าฝีเท้าก็อาจจะ drop ไปเยอะค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนาะตามราคานะครับคนดูอ่ะต่อมานะครับผมอันดับที่4นะครับผมยกให้เป็นทางด้านของเปเป้ปอปะมุก ตัวนี้นี่ ตอนอยู่เรียวมาดริดเนี่ยผมนี่อย่างชอบลูกบอลนี่แม่งไม่สนใจเลย หวดแข้งอย่างเดียวไอตัวนี้ยิ่งสมัยที่ยืนคู่กับลามอสล่างผมยาวลามอสตอนไว้ผมยาวโอ้โห เป็นอีกตัวหนึ่งคือกองหน้าฝั่งตรงข้ามเข้ามานี่ถ้าเห็นลามอสกับเปเป้แม่งยืนอยู่คู่กันนี่ผมบอกเลยมีผวาไอตัวเนี้ยแม่งเข้าบอลแรงเข้าบอลหนักจริงสำหรับตัวจริงนะแต่พอมาอยู่ในเกมนะครับผมฝีเท้า 92 นะครับผมนะการเลี้ยงบอลเนี่ย 86 การตั้งรับนะครับ 102 สภาพร่างกายดีมากคนดู สภาพร่างกาย 105 เลยนะคนดูนะส่วนสูง 188 นะครับผมแล้วก็เท้าที่ถนัดเนี่ย 35 นะครับผมก็น่าจะเล่นได้อีกไม่กี่ปีแล้วแหละดูดิอายุ 41 แล้วอ่ะคนดูสมัย peak ๆก็โอ้โห10 กว่าปีที่แล้วแล้วมั้งนะครับผมก็มี skill คึงบอลแล้วก็มี skill เน้น tackle นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะสำหรับเปเป้เนาะเดี๋ยวรอลามอสล่างแบบเก่งๆโหดๆเทพๆเข้ามาเนาะ ยืนคู่กันนี่ผมบอกเลยโหล้ำลึกความหลังของเรอัลมาดริดชัดๆนะฮะอันนี้ก็เลยยกให้เป็นอันดับที่4นะสำหรับเปเป้ปอปะมุกนะครับ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่5แฟรงค์ไลกาดนะครับผมตัวนี้ผมใช้อยู่คนดู นี่ไลกาดนะครับผม เป็นตัวที่ประคองบอลนะฮะเนี่ยผมซื้อมาใช้อยู่เป็นตัวที่ประคองบอลถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นสายแบบว่า เข้าชาร์จเข้าชนอย่าไปซื้อมาใช้เพื่อนๆจะหัวร้อนมันจะชะลอบอลแบบ จนถึงหน้ากรอบเขตโทษอ่ะมึงก็ยังไม่เข้าไปชาร์จอ่ะถ้าไม่มีทางด้านของเปาโลมาดินี่หรือว่าโลลองบองยืนคู่นะ ไอตัวไร้กาดเนี่ยเสียบอลได้ง่ายๆเลยนะครับผมตำแหน่งที่แท้จริงของแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยคือตำแหน่ง CDM หรือว่ากองกลางตัวรับนะตำแหน่งจริงๆของมันนะแต่ฟีฟ่าเอาเข้ามาคือเป็นตำแหน่ง CB ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเอาเข้ามาเป็นตำแหน่ง CB เหมือนกันแต่พอเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะถือว่าเก่งนะผมถือว่าเก่งในระดับหนึ่งเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนักเตะที่แบบ ประคองบอลไปเรื่อยๆไม่ได้เข้าพวดอะไรเงี้ยนะครับผมฝั่งตรงข้ามจะยิงมันถึงจะยกเท้ามาสกัดอะไรเงี้ยแต่มันสกัดแม่นนะตัวนี้นะก็ถือว่า ตอบโจทย์เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนักเตะที่เข้าเอาบอลแบบ วิ่งชนกระชากเอาบอลเลยเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปซื้อเป็นทางด้านของโลลองบองดีกว่าราคามันพอๆกันเลยนะครับผมนะในราคานี้นะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมทางด้านของฝีเท้าเนี่ย90นะฮะการส่งบอลเนี่ยแม่นมากเห็นไหมเพราะมันเป็นกองกลางตัวรับมาอยู่แล้วไงกองกลางตัวรับมันก็ต้องมีทางด้านของการส่งบอลที่แม่นด้วยใช่ไหมเนี่ยนะครับผม มันก็เลยให้ส่งบอลมาถึง86เลยนะฮะการเลี้ยงบอลก็91ตั้งรับ102สภาพร่างกาย97นะครับผมข้อเสียของไลท์การ์ดอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกกลางอากาศลูกกลางอากาศเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะมันไม่ค่อยหม่งคนดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะขายทิ้งอยู่อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะผมซื้อมาลองใช้เฉยๆนะครับผมเพราะว่าผมแบบซื้อขายเป็นประจำอยู่แล้วเนาะก็ <coughs> มันจะดีตรงที่ว่า มีการเข้า tackle ที่แม่นยำแต่ว่าข้อเสียนี่ก็คือลูกกลางอากาศบางครั้งบางทีเสียโง่ๆนะครับผมเสียแบบ ลูกไม่น่าเสียก็เสียลูกที่แบบว่าควรจะหม่งดักฝั่งตรงข้ามเขาก่อนอ่ะก็มันก็แบบพลาดง่ายๆอ่ะคนดูแต่ถ้าเอาไปยืน CDM อ่ะเก่งตัวนี้นะแฟงไร้กาดล่างเนี้ยถ้าเราอัพเม็ดแดงแล้วเอาไปยืน CDM อ่ะตัวเนี้ยจะเก่งมากลูกกลางอากาศนี่คือหายห่วงเลยทำไมไม่รู้ไม่รู้ทำไมเป็นงั้นเหมือนกันนะครับผมแต่มายืนตำแหน่ง CB เนี่ยผมว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะครับผมเอาไปยืน CDM อาจจะเก่งกว่านะฮะสำหรับไร้กาดเนาะก็เลยให้อยู่เป็นอันดับที่5ไปนะฮะเพราะว่ามันสารพัดประโยชน์จริงๆตัวนี้เนาะก็มี skill เปลี่ยนเลนนะฮะมีเน้น tackle แล้วก็มีความเป็นผู้นำนะครับผม มีความเป็นผู้นำนี่ก็คือสามารถสั่งการในพื้นที่ตัวเองได้ดีเนาะเท้าที่ถนัดก็คือ 4-5 นะครับสำหรับ skill move นะครับผมก็เป็น skill move 3ดาวนะสำหรับไร้กาดล่างนี้นะครับผม ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่6นะยกให้ทางด้านของ ลูซิโอนะครับผม ลูซิโอเนี่ยมันเก่งตั้งแต่ร่างเก่าแล้วแหละนะฮะฝีเท้า 92 เลยการเลี้ยงบอล 88 ตั้งรับ 103 สภาพร่างกาย 101 นะครับผมส่วนสูง 188 นะฮะทางด้านของเท้าที่ถนัด 35 เนาะคุณสมบัติพิเศษมีตวัดชิ่งด้วยส้นฟรีคิกทรงพลังเน้น tackle แล้วก็ลูกหม่งทรงพลังนะครับผมตัวนี้เนี่ยเวลาแบบว่าเอาไปยืนเปิดหม่งเปิดมุมนะครับผมตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยลูกโหม่งกลางอากาศเนี่ยผมว่าเก่งกว่าแฟงไร้กาดอีกนะครับผมแต่ว่าที่ผมให้ไร้กาดมันอยู่อันดับข้างบนเนี่ยเพราะว่า ผมว่ามันเล่นได้สารพัดประโยชน์อะแล้วก็ส่วนสูงอะไรมันก็พอๆกันนะแล้วก็เวลาไปใช้งานจริงอย่างเงี้ยมันก็เก่งพอๆกันนั่นแหละแต่ว่าลูซิโอเนี่ยมันจะเป็น นักเตะสไตล์เข้าพวดนะผมเข้าแบบปุ๊บเอาบอลเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าเอาลูซิโอไปยืนคู่กับมัลดินี่นะสังเกตดูมัลดินี่เนี่ยมันจะเป็นตัวรองมันจะลองลูซิโอลูซิโอมันจะวิ่งไปเอาบอลก่อนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเอา ทางด้านของ มัลดินี่ไปยืนคู่กับฟานไดเนี่ยฟานไดมันก็จะเป็นตัวที่เข้าไปเอาบอลแล้วมัลดินี่มันก็จะเป็นตัวที่แบบว่า ประคองนะครับผมประคองแต่ถ้าเอามัลดินี่ไปยืนคู่กับแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ย คือไอตัวแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยมันจะเป็นตัวประคองแล้วมัลดินี่มันจะเป็นตัวไปเข้าไป tackle ตัดบอลแทนคือมัลดินี่ของผมเวลาเอาไปใช้เนี่ยคือแบบแม่งวิ่งผ่านทั่วสนามเลยนะครับผมแล้วผมก็ลองขายมัลดินี่ไปซื้อโลลองบองมาใช้หลังๆมาก็คือกลายเป็นโลลองบองเนี่ยวิ่งกวดฝั่งตรงข้ามอะแถวหน้านะ กองหน้านะท่านผู้ชมกองหน้าพวกปีกพวกกองหน้าฝั่งตรงข้ามทั่วสนามไอ้แฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยแม่งยืนประคองแบบว่า มันไม่เข้าพวดอะนะครับผมนะมันเป็นสไตล์ดักบอลนะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบสไตล์ดักบอลอย่าไปซื้อนะไลการ์ดนะผมก็เลยอ่ะยกให้ทางด้านของลูซิโอนี่แหละให้เป็น อันดับที่6นะครับผมจริงๆเนี่ยผมอยากให้เป็นอันดับที่5แซงไลการ์ดด้วยซ้ำแต่ไลการ์ดมันสารพัดประโยชน์กว่าผมก็เลยให้ลูซิโอมาอยู่ในอันดับที่6ไปนะครับผมลูกกลางอากาศนี่คือหายห่วงเลยตัวนี้ถ้าเกิดว่าไปยืนคู่กับทางด้านของมัลดินี่หรือว่าโลลองบองนี่แน่นปักผมบอกเลยนะครับผมนะผมอาจจะขายไลการ์ดไปซื้อลูซิโอเม็ดส้มแหละเดี๋ยวดูทรงแล้วนะไม่งั้นก็อาจจะขายไปซื้อทางด้านของฟานไดหรือว่าเปาโลมาดินี่แหละเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตทีมให้ดูอีกทีก็แล้วกันนะครับตัวต่อมานะครับผมทางด้านของ อันดับที่7นะฮะยกให้เป็นลูดิเกอร์ร่าง นี่นะครับผมยูฟ่าเนาะร่างถือถ้วยนะฮะฝีเท้า94เลยวิ่งไวมากตัวนี้เลี้ยงบอล85การตั้งรับ101สภาพร่างกาย105ลูกกลางอากาศตัวนี้ผมบอกเลยหายห่วงนะครับผมเข้าปะทะเข้า tackle โคตรดีนะฮะเนี่ย คุณสมบัติพิเศษก็มีแค่คลึงบอลอย่างเดียวเนาะตัวนี้มันเป็นกองหลังแบบกองหลังจ๋าเลยอะคนดูกองหลังแบบว่าแน่นๆเข้าชนคือไม่ได้มีอะไรหวือหวาพิเศษอะก็ฝั่งตรงข้ามวิ่งมากูก็กระแทกอะไรแค่นั้นนะครับผมนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แน่นนะฮะ กองหลังธรรมชาติเลยตัวนี้นะครับผมใครที่ชอบนักเตะแบบว่าสูงๆนะกองหลังกำแพงเหล็กแน่นๆอะไรเงี้ยก็ลูดิเกอร์ตัวนี้แน่นจริงยืนคู่กับลูซิโอก็ได้นะฮะสองตัวนี้ผมว่าโคตรแน่น ตัวต่อมานะครับผมนะทางด้านของอันดับที่8ก็ยังเป็นชาร์ลอตเตอร์แบ็กอยู่ไอ้นี่เป็นเขาเรียกว่าร่างโคลนของฟานไดนะฮะแต่ว่าจะบางกว่าไปนิดนึงนะฮะ ฝีเท้า 90 นะครับผมนะการเลี้ยงบอล 87 การตั้งรับ 101 สภาพร่างกาย 101 นะฮะส่วนสูง 191 เตี้ยกว่าฟานไดไป 2 เซนนะครับผมนะเท้าที่ถนัด 5-2 นะครับผมคุณสมบัติก็มีตวัดชิ่งด้วยส้นมี skill tackle นะครับผมส่งลูกไกลดีแล้วก็มีลูกโหม่งส่งพลังตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะฮะถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าสนใจเลยนะครับผมใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองซื้อมาใช้อยู่ตอนนี้ราคาร่วงนะครับผมเพราะว่านักเตะใหม่ๆเนี่ยเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมชาร์ลอตเตอร์เบคราคาก็เลยลงนะฮะแต่ว่าช่วงนี้นักเตะทุกตัวเนี่ยราคามันจะขึ้นเพราะว่าทางด้านของไอ กิจกรรมนะครับผมนะกิจกรรมมันแจกมาร์เคลาโน่เยอะแล้วก็แจกเพชรแจกเงินค่อนข้างที่จะเยอะราคานักเตะช่วงนี้ก็เลยขึ้นนะฮะกราฟมันก็เลยขึ้นแต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากิจกรรมมันจบอ่ะไอตัวพวกนี้ราคาลงแน่นอนนะครับผมถ้าใครรอได้ก็รอไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่าใครรอไม่ได้ก็ซื้อมาใช้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้ถือว่ายังเป็นตัวที่คุ้มค่าอยู่นะฮะสำหรับชาร์ลอตเตอร์เบคเนาะตัวต่อมานะครับผมนะอันดับที่9นะฮะยกให้เป็นวิลเลียมซาลิบานะครับผมซาลิบาร่างทีมชาตินะคนดูตัวนี้ตึงนะฮะฝีเท้า 90 เลี้ยงบอล 89 การตั้งรับ 102 สภาพร่างกาย 102 นะครับผม ซาลิบานี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังสามารถใช้ได้ดีอยู่ส่วนสูงนี่พอๆกับฟานไดเลยนะฮะ193 เท่ากันเลยเนาะเท้าที่ถนัด 35 นะครับผมคุณสมบัติก็มีแค่คืนบอลอย่างเดียวเนาะสำหรับซาลิบาร่างทีมชาตินี่ก็แน่นเหมือนกันแน่นเหมือนกันแต่ว่าถ้าให้ซื้อนะครับผมว่าผมไปซื้อลูซิโอร่างทีมชาติจะดีกว่าเก็บอีกสักประมาณแบบ 20-30M อะไรเงี้ยไปซื้อลูซิโอดีกว่านะครับผมนะก็เลยยกให้อยู่ในอันดับที่ 9 ไปสำหรับวิลเลียมซาลิบานะครับ ของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองตัวต่อมานะฮะอันดับสุดท้ายนะครับผมยกให้เป็นมิลิเตาตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ AI แม่งฉลาดจัดมิลิเตานะครับผมฝีเท้า 92 การเลี้ยงบอล 86 นะการตั้งรับ 102 เลยนะสภาพร่างกาย 99 ส่วนสูง 186 สูงพอๆกับเปาโลมาลดินี่เลยนะครับผมคุณสมบัติพิเศษก็มีคึงบอลนะเตะลูกขวางสนามส่งระยะไกลแล้วก็มีลูกโหม่งทรงพลังนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมก็ยกให้เป็นอันดับที่ 10 ใน Manager ก็ถือว่าโหดมากเลยนะครับผมสำหรับอีแดมิลิเตาเนาะตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น 10 อันดับนะที่ผมได้เรียบเรียงมาให้เพื่อนๆดูนะครับผมแต่ละตัวเนี่ยคือผมใช้งานมาหมดแล้วด้วยแล้วก็ไป เล่น Manager มาแล้วก็ไปเล่นโหมด Head to Head มานะครับผมถึงเอามาบอกนะคนดูไม่ใช่แบบว่าไม่หาข้อมูลแล้วก็เอามาพูดมั่วซั่วนะอย่างแฟรงค์ไลกาดอย่างเงี้ยผมซื้อมาเนี่ยนะครับผมก็อยากรู้ว่าเวลาเอามาเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมแต่พอมาใช้งานจริงๆปุ๊บ มันไม่ค่อยเข้ามืออย่างเงี้ยผมก็ต้องบอกไปตามความจริงว่ามันไม่ค่อยเข้ามือแต่บางคนไปใช้อาจจะเข้ามือนะครับผมก็อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะอันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็แล้วกันนะฮะที่เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมว่าตัวนี้พอไปใช้งานแล้วมันเป็นยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะก็เพื่อนๆก็ไป ตัดสินใจเอาเองนะประกอบการตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะร้านเติมเกมของเรา PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดไปหรือว่าไม่ถูกใจใครยังไงก็กราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม